ย้อนเส้นทาง 11 ปีชีวิตรักนิวเคลียร์เพชรจ้า จากสามีภรรยาเหลือเพียงแค่เพื่อนรัก ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าครับสำหรับสาวนิวเคลียร์หรรษาและเพชรจ้า ที่ได้ปิดฉากความรักอันยาวนานกว่า 10 ปีลงไปในที่สุด และเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยานั้นมาเป็นเพื่อนรัก พร้อมทำหน้าที่พ่อและแม่ของลูกชายให้ดีที่สุด ซึ่งในวันนี้ครับจะพาทุกคนนั้นย้อนเส้นทางชีวิตรักของทั้งคู่กันสำหรับการพบกันของทั้งคู่นั้นบอกเลยครับว่าเกิดขึ้นจากความบังเอิญที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีเหล่าผู้ไม่หวังดีปลอม Facebook และเข้าไปคุยกับอีกฝ่ายจนทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งในตอนนั้นเพชรจ้าก็โดนสวมรอยทักไปหานิวเคลียร์ด้วยเช่นกันทำให้เจ้าตัวต้องทักไปบอกความจริง ก่อนที่จะเริ่มทำความรู้จักและได้คบหากันในที่สุด โดยสาวนิวเคลียร์นั้นเคยได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Club Friday Show ตอนหนึ่งว่า ในตอนแรกเธอนั้นไม่ชอบเพชรจ้าเลย เพราะด้วยภาพลักษณ์ของเพลย์บอยและหนุ่มนักปาร์ตี้ทำให้เรื่องราวความรักในช่วง 4 ปีแรกของทั้งคู่นั้นไปได้ไม่ค่อยสวย ทะเลาะกันหนัก และบอกเลิกกันบ่อยครั้ง แต่แม้ว่าจะประคับประคองกันมากแค่ไหน สุดท้ายนิวเคลียร์นั้นก็ทนไม่ไหว เลยตัดสินใจบอกเลิกจนกลายเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่เมื่อปี 2559 ทางด้านหนุ่มเพชรจ้านั้นก็ลงทุนเล่นง้อใหญ่นิวเคลียร์อยู่หลายครั้ง ก่อนที่เธอนั้นจะให้โอกาสเพชรจ้าอีกครั้ง และกลับมาหวานชื่นกันสุดๆ จนในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสถานะมาใช้ชีวิตคู่และจัดงานวิวาห์อย่างยิ่งใหญ่ไปเมื่อวันที่ 19 มกราคม 2560 และหลังจากที่ทั้งคู่นั้นครองรักกันมา 8 ปี ในที่สุดทั้งสองก็มีโซ่ทองคล้องใจ นั่นก็คือลูกชายอย่างน้องไทก้า ที่ทั้งคู่ผ่านการทำเด็กหลอดแก้วมาถึง 3 ครั้ง ทำให้ครอบครัวของทั้งคู่นั้นกลายเป็นครอบครัวคนบันเทิง ที่มีความสุขและน่าอิจฉาอีกคู่หนึ่งเลยก็ว่าได้ทว่าเส้นทางความรักของทั้งคู่นะครับก็กลับมาสั่นคลอนอีกครั้ง หลังจากที่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาก็มีชาวเน็ตตาดีนั้นเริ่มสังเกตว่านิวเคลียร์และเพชรจ้านั้นกลับไม่ค่อยมีรูปคู่โพสต์ลงในอินสตาแกรมสักเท่าไหร่ จนกลายเป็นที่จับตามอง ก่อนจะนำมาซึ่งข่าวลือว่าทั้งคู่นั้นเป็นคู่รักที่เลิกกันแบบเงียบๆและถูกมองว่าสร้างกระแส จนสาวนิวเคลียร์ก็ได้ออกมายอมรับว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังมีปัญหากันจริง ไม่ใช่เรื่องของมือที่3และไม่มีการทะเลาะกัน และกำลังพยายามแก้ไขกันอยู่ ด้านหนุ่มเพชรจ้าเองก็ได้ออกมาพูดว่าตนในฐานะครอบครัวและหัวหน้าครอบครัว จะพยายามทำทุกอย่างให้ไทก้าภูมิใจ จะไม่ทำอะไรอย่างที่มีคนมาโยงกัน ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาให้กำลังใจ ให้ทั้งคู่ผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้ จนกระทั่งวันนี้เส้นทางความรักของทั้งคู่นั้นก็ปิดฉากลงไปเรียบร้อย หลังจากที่สาวนิวเคลียร์ได้ออกมาประกาศชัดเจนว่าชีวิตคู่ของนิวเคลียร์และเพชรจ้าได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่แล้ว จากนี้ไปขอทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด โดยยืนยันว่าไม่มีมือที่ 3 เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกของวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวครับสำหรับข่าวเลิกลาของสาวนิวเคลียร์ หรรษาและหนุ่มดีเจเพชรจ้าวิเชียรกุศลมโนมัยครับที่ได้ปิดฉากความรักอันยาวนานกว่า 10 ปีลงไปในที่สุด ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม superstardara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ